สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Mountain Food ศรีราชานะครับผมถนน 9 กิโลนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์เลยนะครับ
สวัสดีครับ มากินบ่อยไหมครับ
เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ
มากินตลอดเลยนะ อันนี้เป็นกลับบ้านนะ บรรยากาศก็จะเงียบๆเลยนะ
ครับผม
วันนี้เรามากับตะลอนถ่ายคลิปนะนี่จะมาอีกแล้วนะนี่นะ
เอาอีกแล้วนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันบ่อยมากนะครับ ประกบขำอีกแล้วถ่ายกันเอง
เหมือนเราอยู่ด้วยกัน
ถ่ายกันเองอีกแล้ววะ
เหมือนเราอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
ใช่ครับ นะฮะ พี่เอกนะครับหนุ่มเมืองชล Channel ครับผม
นะ สวัสดีครับ ตะลอนทัวร์ครับตะลอนทัวร์
ครับผม วันนี้บรรยากาศร้านอาจจะเงียบๆเนาะแต่ก็
เพราะคนเชียร์ลูกค้าไม่อยู่
<laughs> ครับผม ก็เดี๋
เสียงมันจะเงียบๆนิดนึง
ยวรอดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
แต่ไม่เลิกยำนะป้ากบบอกแล้วไม่เลิกยำนะ
ครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก็
ไปชลบุรีเลย
ไม่ได้ลงของเยอะนะครับแต่ว่าก็
ไปชลบุรีเลยนะนี่ลูกค้าบอกให้ไปชลบุรีนะป้ากบ
จะมี ปลาหมึกกุ้งสดแล้วก็แซลมอนนะฮะ
จะได้ใกล้ๆจะไปกินทุกวันเลยลูกค้าบอก
ไม่บางแสนก็ชลบุรีอะค่ะ
สะพานใหม่ก็ work นะ
หนูว่าชลบุรีดีกว่าบางแสน
ลูกค้าเชียร์ให้อยู่ชลบุรี
ลูกค้าเชียร์ไปชลบุรี
ลูกค้าที่ชลบุรีนี่คือก็เยอะมากนะครับ
ชลบุรีดีกว่านะ ไม่อะไปชลบุรีเข้าทางลูกค้าลูกค้าอยู่ใกล้เลยคนเนี้ยให้ไปอยู่ชลบุรีนะ
ครับผม ยำส้มตำนี่คือลูกค้าที่เขตชลบุรีนี่
ใช่
เดี๋ยวร้านใหม่ค่อยไปอุดหนุนกันนะครับ
วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศร้าน ที่ The Mountain Food นะฮะเป็นวันสุดท้ายนะครับ
เป็นคลิปสุดท้ายเลยนะ
เป็นคลิปสุดท้ายเลยนะครับ
เราพร้อมใจมาด้วยกันนะ
คลิปนี้ ตะลอนถ่ายคลิปมาเปิดตำนานแล้วต้องมาปิดตำนานให้ด้วยนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวตำนานใหม่เดี๋ยวไม่แน่นะ
ไม่ใช่ปิดตำนานจับบักจอบลอยนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอันนี้ปิดตำนานเจ๊เบียร์คนละยำนะ
ตำนานที่ The Mountain นะฮะแต่ว่า
ที่เดอะมอลล์เทนศรีราชานะ
ไม่ปิดตำนานยำนะฮะยำก็
ยำต้องไปยำที่ใหม่อยู่นะครับ
ครับผม
คอยดูคอยติดตามอัปเดตให้ดูนะครับ
ยำก็ยัง มีอะไรใหม่ๆแน่นอนนะครับ
เร็วๆนี้นะคงไม่นานนะ
FC ก็ เยอะนะฮะลูกค้าก็เยอะ วันนี้ก็ยัง
อะไรดีคะ
ตามมา
เอาย
ให้กำลังใจป้ากบเยอะอยู่นะครับวันนี้นะฮะ
ำกุ้งกับหมึกค่ะ
แซลมอนได้ไหมครับ
ไม่ค่ะเจ๊เบียร์ไปไหนอะคะ
เรียกไปทำธุระกรุงเทพค่ะ
ไปกรุงเทพครับ โอ้แสดงลูกค้าประจำเจ๊เบียร์เลยนะ อ้าว
ใช่ ลูกค้าประจ
ลูกค้าประจำเลย
สวัสดีครับ เจอกันเฉยเลยไปไหนมาเหรอ
สวัสดีค่ะ
นี่นะขับประจำป้ากบมาอีกแล้วนะเดี๋ยวดูนะนี่นะ
วันนี้ใครมาเอ่ยเดี๋ยวนี้ใครมาเอ่ย
ใครมาเอ่ยดูนะนี่
เอาหมึกกุ้งค่ะ
หน้าตาหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับ
นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
น้องอาโปนะ
จำชื่อได้ด้วย
นี่นะครับผม
นี่
ตัวเอง
นี่เดี๋ยวสวัสดีน้องอโปหน่อยน้องอโปสวัสดี FC หน่อยครับผม
สวัสดี
เอาอะไรดีนะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ครับ วันนี้มากินยำ
วันนี้มากินยำอ่ะ
หมึกกุ้ง
ร้านเจ๊เบียร์เหมือนเดิมครับ
ปลาร้าไหมจ๊ะ
มาเที่ยวไหมมาเที่ยวหรือว่าตั้งใจมา
มาเที่ยวด้วยนะ
เมื่อกี้ดมไหนนะ
กล้องไหนดี
เอากล้องไหนก็ได้
ดมสองปะ
ดูได้สองกล้องเลย
พี่ดาวดมสองปะ
ครับผมโต๊ะสองโต๊ะสองโอเค
หมึกกับกุ้ง
ของไหนเนาะ
ปลาร้าไหมคะ
ปลาของไหน
ซุ้มสองมั้งคะ
02 02
120 บาทค่ะ
เมื่อกี้น้องอโป
ทานนี้กับบ้านคะ
น้องอาโปนะ
มาครับผม
อันนี้ค่ะ
นั่งไหนคะ
น่าจะรู้ว่าวันนี้ที่นี่เปิดวันสุดท้าย
B9 ค่ะ
B9 นะคะ
ใช่น้องอาโปมาให้กำลังใจนะ
ก็ มาอุดหนุน ครับผมมาให้กำลังใจนี่นะฮะ
มาให้กำลังเจ๊เบียร์นะกับป้ากบนะ
ช้อนให้ลูกค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ป้ากบขอโชว์เดียว
ใช้เดียวเลยครับ
เขาใช้เดียวเลยนะวันนี้เจ๊เบียร์ไปทำธุระด้วยนะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ
ใช้เดียว
ไม่อยู่นะครับ
ยังไม่จ้าแวะก่อนได้ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จ้าแวะก่อนได้ค่ะ
<laughs> ป้ากบครับป้ากบ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสองไหมครับ
อันนี้ B9
B9 ครับ
โต๊ะ B9 นะ
B9 ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวรอเด็กเสิร์ฟมาแป๊บนึงครับ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กเสิร์ฟไปส่ง นะฮะ
เนื้อเด็กเสิร์ฟ
จานนี้เท่าไหร่พี่จานนี้เท่าไหร่ให้ทาย มาบ่อยมาบ่อย
120 บาทครับ
120 บาทนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวตัวนี้ B9
เท่าไหร่นะจานนี้
120 บาท
นั่นไง
โอ้โห
ถ้ารวมสามอย่างนี่140
สมแล้วที่มาบ่อย
บาท
ถ้ามาบ่อยจำราคาไม่ได้ไม่รู้ว่าไงแล้ว
ใช่ไหม <laughs> โอ้โห
B9 นะ
B9 ตัวนี้
นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นี่น้องอโปมากี่คนครับวันนี้
มากันสามคนนะพี่
อะไรดีเอ่ย
3 คน
เอายำแซลมอนครับ แต่ว่าไม่เอาเผ็ดนะครับ ไม่ใส่ปลาร้าพิเศษครับ
พิเศษ ไม่ปลาร้านะ
ใส่นิดนึงก็ได้ครับเผื่อเพื่อนกิน
ใส่ไหม ใส่เนาะ
ก็คือแบบว่าอย่าพี่อย่าปรุงเยอะนะ เออใส่นิดนึงก็ได้ครับ
ใส่เนาะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย
แล้วก็เอาเป็น เติม
วันนี้ปูม้าไม่มี
มีอะไรบ้างนะผมลืม
มีหมึกมีกุ้งแซลมอน
วันนี้มี3อย่างนะฮะ
อ๋อมีสามอย่างเหรอ
ไม่ต้องดูบินก็ได้ดูหน้าแล้ว
นี่ไงดูของเลยครับ
<laughs> ดูของเลยนะครับ
งั้นก็เอาแซลมอน พิเศษมาก่อนก็ได้ครับหนึ่ง
จานหนึ่งเนาะ
ครับ
แซลมอนพิเศษ
100 บาทจ้า
โอเคพี่อย่าถ่ายเขาเยอะพี่เขาทำงาน
เอาพี่ เอามา150ไปก็ได้
ได้
หิวหิวหิว
พิเศษนะ
นะครับ
อันนี้หิวใช่ไหมครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบางแสนนะครับ
มาจากบางแสนเลยนะครับจะไปไหน
ใช่
โปรที่อยู่บางแสน
ต่อไหมครับเนี่ย ไปไหนต่อไหม
ก็ไปกลับบางแสน
<laughs>
ไม่ไปไหน
แล้วบอกจะมาถือกล้องให้พี่ไง
เมื่อไหร่ ตอนนี้พูดมาไปนี่ดิหาดตรงแถวๆหาดวอนอ่ะ
หาดวอน
ดูเขาแบบกินนู่นกินนี่กันเยอะเลย
เยอะนะ
อันนี้แหละนี่แหละเดี๋ยวตามไปหาดวอน นี่แหละนี่แหละ
เนี่ยแหละ
อันนี้หมาใครครับเนี่ย
แผนการ
ฮะ หมาไม่รู้
อ๋อน่ารักจังเลย
อันนี้หมาใครพี่ หมาเขาไง ทำไมมันนอนท่านี้อ่ะ
โอ้โห พี่จะให้มันนอนท่าไหนพี่ มันก็นอนท่านั้นแหละตัวมันเป็นอย่างนั้น
สวัสดี
มันอ้วนนะ
โอ้โห อ้วนเลย
พี่ดาว
มันคางมันคาง
เฮ้ย
มันไม่ใช่หมาเป็นหมูแล้ว
เลยอ่ะ เรื่องเลยอ่ะ
ดูไม่น่าไง
น้องอโปสั่งยำแซลมอน
พิเศษ 150 บาทนะ
พิเศษเลย 150 บาทเลยนะครับ
150อโปสั่งนะ
โอ้โหครับผม
อันนี้พิเศษคูณ2
พิเศษคูณ 2 นะ
พิเศษคูณ2 อีกวันนี้ ป้ากบจะให้เต็มที่
ไม่เผ็ดนะน้องอโปเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ
โอ้โหรู้ข้อมูลแน่นมาก
รู้ครับ
<laughs> เจอกันบ่อยใช่ไหมเนี่ย
เจอกันบ่อยครับ
เจอที่ไหนครับ
ที่นี่แหละครับ
ใช่ไหม
เพราะน้องอโปเป็น คนมากินที่นี่บ่อยมาก
ใช่ไหม
รสชาติที่นี่เขาเด็ดจริง
โอ้โห เจอที่นี่นะ
นะ ที่นี่ครับ
ออกคลิปนะ
ออกสื่อเลยครับ
<laughs>
น้องอโปกับผมเจอกันที่นี่ครับ ย้อนดูในคลิปได้นะครับ
ยำไม่จ้าแวะก่อนได้ค่ะ ยำไม่จ้า
เอาอะไร
วันนี้มี3อย่างนะครับลูกค้า นี่ฮะมีแซลมอนมีกุ้งแล้วก็หมึก
แซลมอนกุ้งหมึกครับ
คนที่วอกุ้งนะ กุ้ง เอาไหมเอาสักสอง
คนนี้น่าจะเป็น FC ป้ากบนะเมื่อกี้เห็นทักป้ากบนะ
จำได้ใช่ไหม
เคยดู
ใช่ไหม
คนไหนคนไหน
คน
หนูเคยดู
คนไหนทัก
นี้ FC ป้ากบป่ะครับ
ใน เคยดูใน YouTube
เมื่อกี้ทักป้ากบนะเคยดูใน YouTube นะ
เอายำ
ฝากไปดูหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
นี่ขายของอย่างเดียวเลยนะ
นะคะ
อืม
เอายำกุ้งสด
นี่นะแซลมอนนะ150ของน้องอโปนะ
กินนี่นะคะ
ค่ะเอา100เลยไหมจ๊ะ
เอา100เลยก็ได้
ปลาร้าไหมคะ
ปลาร้าค่ะ
ยำแซลมอนนะฮะ150 บาทเดี๋ยวให้เด็กเสือไปส่ง
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมมีแอดมินให้ไปส่งที่โต๊ะเลยวันนี้
ของน้องอโป
เดี๋ยวให้พี่เอกไทยกล่องนี้เท่าไหร่
กล่องนี้ก็120 บาทครับ
นี่ครับผมแอดมินคนนี้ มาบ่อยรู้ราคาหมดแล้วปรากฏเขาบอกเขาไม่รู้ราคาโดน
ไม่รู้ราคาโดน
โดนอะไร
อะไรครับ
โดน
โดนอะไรดี
โดนอะไรอ่ะ
ช้อนแกง
กล้าเหรอ
หยอกหยอกพี่หยอก
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ
บินก็จะมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันธรรมดานะวันนี้เป็นวันอะไรพี่วันอังคารนะ
วันอังคารครับ
ครับผม ก็ ส่วนมากเขต ตรงนี้ก็จะเป็นเขตอุตสาหกรรมโรงงานลูกค้าก็จะเลิกงานดึกนะครับถ้าเป็นวันธรรมดา
เป็นยำอะไรครับป้ากบ
แซลมอนกุ้งสุก
แซลมอนกุ้งสุก120 บาทนะ มาปิดท้ายที่แซลมอนกุ้งสุกนะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวป้ากบเจ๊เบียร์เปิดร้านใหม่นะ เราจะไปอัปเดตให้ดูนะครับ ที่ไหนยังไงเดี๋ยวรอติดตาม EP หน้านะ
เอาแซลมอนกุ้งสด
เพิ่มอีก กลับบ้าน เอาอันนี้เอาเหมือนเดิม
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
โดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ป้ากบ
แซลมอนกุ้ง
วันนี้
ค่ะ
สุก
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเปิดร้านที่ไหนเราจะคอยอัปเดตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ทราบว่าที่ไหนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ระบุสถานที่เดี๋ยวขอไปหาสถานที่
แต่ในชลบุรีแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ชลบุรีแน่นอนนะเดี๋ยวเร็วๆนี้พบกันโฉมใหม่ของร้านป้ากบและเจ๊เบียร์
ดีค่ะ ร้านใหม่จะต้องปังกว่าเดิม
ชื่อร้านอะไรครับ
น่าจะเป็นคนละยำสามแซ่บนะอันนี้แค่คิดกันไว้
เกินไว้
อันนี้เกินๆ
เกินไว้
ชื่อร้านใหม่นะ
ไว้นะครับจะเป็นร้านใหม่นะ
คน ระยำสามแซ่บนะไม่ใช่เจ๊เบียร์คนระยำแล้วนะ
ก็ รอติดตามนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับป้ากบสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยดี
อันนี้ลูกค้าตัวนี้สั่งเพิ่มใช่ไหมครับป้ากบ
ใช่ค่ะ ปลาร้าไหมคะ กลับบ้านเหมือนกันนะ
ลูกค้าอย่าโหดร้ายกับแม่ค้านะครับ
โต๊ะเสื้อชมพูเนี่ยค่ะ เนี่ยเสื้อชมพูหลังถังแดง เนี่ย ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
โต๊ะนู้นค่ะ
โอเคนะ
ได้
ได้แล้ว วันนี้อยู่คนเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ก็มีเด็กเสิร์ฟนะครับไปส่งที่โต๊ะ เป็นแอดมินช่องผมเอง
FC มาช่วยเสิร์ฟ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไหนโอ้ยไม่นอนเลยเหรอ ไม่นอนเลยเมื่อคืน
ช่วงนี้ก็จะเป็นลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับเป็นกุ้งสดแซลมอนนะฮะวันนี้จะใช้เป็น อะไรครับเขาเรียกอะไรนะ
สายบัว
สายบัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูน้ำยำนะครับ ลูกค้าสั่งแบบปลาร้านะครับ
นี่เอาของมาเนี่ย ก็เลยไป ธนาคารไปที่บางแสน เราดูไลฟ์สดเลยนะพรุ่งนี้จะไลฟ์สดเจ๊เบียร์ กับป้ากบที่บางแสน
คุณจะแต่งตัวกันไปช้ำๆเลย
นะ
จะแต่งตัวกันไปสวยๆเลย
พี่ไลฟ์สดผ่านช่องเลย
พรุ่งนี้ไปเที่ยวบางแสนใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
วันแรกนะไปดูสถานที่นะครับ นะฮะ
เดี๋ยวเราไปสนุกที่บางแสนกัน
ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะครับ เดอะมอลเทนฟู้ดศรีราชานะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่นี่นะครับ วันนี้เจ๊เบียร์ไม่อยู่นะครับวันนี้เจ๊เบียร์ไปทำธุระก็จะ
120 ค่ะ โอนนะคะ
ป้ากบอยู่คนเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับก็จะไปอัปเดตร้านค้าร้านยำเขตชลบุรีระยองแล้วก็อาจไปหลายๆที่ให้ดูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณป้ากบด้วยนะครับวันนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ยาว
ครับผม
ยังไม่จางแม่ก่อนได้ค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปเราจนจบ